วัดพันเสด็จในตำบลบ่อวิน ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองไหว้พระ และร่วมเป็นเจ้าภาพหล่อพระพุทธเมตตา องค์จำลองถอดแบบจากเจดีย์พุทธคายาประเทศอินเดีย เพื่อประดิษฐาน ณ ลานปฏิบัติธรรมวัดพันเสด็จใน รวมงาน ห้า วัน ห้า คืน ตั้งแต่วันพุธที่ สี่ มีนาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคมนี้ ภายในงานพบกับสวนสนุกชุดใหญ่ สินค้าราคาถูก อาหารสี่ภาครสชาติถูกใจ และพบกับดนตรีดังวงนิวสกายเวฟดอกอ้อก้านตอง คอนเสิร์ตจากดาราช่องเจ็ดสี และคอนเสิร์ตการกุศลเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรแบบเต็มวง บนเวทีสุดอลังการ ณ เวทีมวยชั่วคราววัดพันเสด็จใน สำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่สนใจขายของในงาน สามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สาม สี่ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ขอเชิญร่วมงานประจำปีปิดทองไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ร่วมเป็นเจ้าภาพรอพระพุทธเมตตา องค์จำลองถอดแบบจากเจดีย์พุทธคยาประเทศอินเดีย สถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เพื่อประดิษฐานณลานปฏิบัติธรรมวัดพันเสด็จในตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รวมงานห้าวันห้าคืน ในวันพุธที่สี่มีนาเวลาแปดนาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เริ่มพิธีเปิดงานประจำปีและกองการกุศลภายในงาน ทำบุญบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองตามกำลังศรัทธา ทำบุญบูชาแผ่นดวงรอพระแผ่นทองรอพระทองแท่งรอพระ ซึ่งจะได้รับอานิสงส์ยิ่งใหญ่ในชีวิตและเป็นการอุทิศกุศลให้กับผู้มีพระคุณที่จากไปแล้ว ในการได้รับส่วนบุญกุศลในปีนี้ ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีจะเริ่มพิธี บูชาคุณพระรัตนตรัยเวียนเทียนถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชานี้ ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ เจ็ดแปด มีนาคมก็จะมีพิธีสวดนพเคราะห์ แก้อาถรรพ์เสริมดวงชะตาต่ออายุเจิมหน้าผากครอบเศียรครู เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ในวันอาทิตย์ที่ แปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์เจ็ดสิบเก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์บทปฐมเทศนาพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีก็จะเริ่มพิธีเททองรอพระพุทธเมตตาโดยมีพระเกจิคณาจารย์ทรงวิทยาคมชื่อดังแห่งภาคตะวันออกนั่งปกอธิษฐานจิตในพิธีแปดรูปดังนี้ มีหลวงปู่ฮกระตินทโรวัดราชเรืองสุขท่านเจ้าคุณพระเทพชลธารมุนีเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีท่านเจ้าคุณพระราชสิทธิวิมล รองเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีหลวงพ่อศิลป์วัดระหารใหญ่ หลวงพ่อเชยแห่งวัดระหารไร่หลวงพ่อจิตวัดบ่อวินและหลวงพ่อสวนวัดหนองค้าพระครูสุนทรพัฒนาภิรมย์เจ้าวาดวัดเขาน้อยพัฒนาราม ประธานเททองหล่อพระนั้นมีนายสนธยาคุณปลื้มอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในงานหล่อพระ ในงานนี้ก็จะพบกับสวนสนุกการละเล่นนานาชนิดหลายประการมีสินค้าราคาถูกอาหารสี่ภาคให้ท่านทั้งหลายที่มาเที่ยวงานนั้นได้รับประทาน วันที่สี่วันที่ห้ามีนาคม ชมฟรีดนตรีดังวงนิวสกายเว็บโดยอ้ายเรืองเดือน ในคืนวันที่หกมีนาคมพบคอนเสิร์ตการกุศลเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร แบบเต็มวงชุดใหญ่ ในคืนวันที่เจ็ดมีนาคมพบดอกอ้อก้านตอง คืนวันที่แปดมีนาคมพบคอนเสิร์ตดาราชื่อดังจากช่องเจ็ดสีพร้อมทั้งชมการแสดงยุทธหัตถีบนเวทีอย่างอลังการสนุกไปกับศิลปะ ป้องกันตัวแม่ไม้มวยไทยจากนักมวยชื่อดังเคยขึ้นเวทีช่องเจ็ดสีช่องสามมาแล้วโดยโปรโมเตอร์ชื่อดังผู้ใหญ่ศักดิ์ชัยอภัยวงศ์ ซึ่งจะมีในคืนวันที่หกที่เจ็ดที่แปดมีนาคมณเวทีชั่วคราววัดพันเสด็จใน พลาดไม่ได้ในปีนี้ก็ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมงานกัน ประจำปีนี้ซึ่งบุคคลท่านใด ต้องการสอบถามติดต่อรายละเอียดได้ที่ผู้ช่วยเจ้าวาด ศูนย์ แปด เจ็ด หก หก สี่ สาม สอง สี่ หนึ่ง สำหรับผู้ที่สั่งจองวัตถุมงคลเหรียญเสมาหลวงปู่ฮกระตินทโร รุ่นบูรณะศาลาการประเรียนติดต่อรับวัตถุมงคลได้ที่วัดพันเสด็จในในวันที่สี่มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกท่าน มาร่วมงานประจำปีนี้ ด้วยความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิตตลอดไปขอเจริญพร